ดำมาเองเลยครับ
ไอ้ยะ นี่เป็นอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง ONE Championship นะครับเพชรดำ
ผมเคยให้เขาสอนเต้นนะครับแต่ว่าเต้นตามไม่ได้
นี่เป็นเจ้าพ่อเลย
เต้นยากมากๆ
เจ้าพ่อ ในเรื่องของการเต้นครับนี่ครับ Baby Shark ครับ
โอ้โห
โอ้
ปิดท้ายแบบนี้กันเลยนะครับมวยมันวันศุกร์ครับ
โอ้โอ้ นี่ครับนี่เป็นของดีเมืองอุบลครับเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่
ทุกสัปดาห์ เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มนี่คือคอนเซปต์ อ้าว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 วู้
พี่ๆบนล็อกโยกตามได้นะครับพี่ๆครับ
วู้ โอ้โหนี่ครับเกาะกลาวด้วยนะครับแล้วก็เพชรมรกตที่อยู่ข้างล่างครับ
โอ้โห มาแล้วครับเท็ดดี้แบร์
แต่ว่าเสียตังค์ไม่ได้เต้นเสียตังค์ไม่ได้เต้น
มวยเด็ด 789
เสียตังค์ไม่ได้เต้นนะ โฮ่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 
โอ้โห จะพิ้วอะไรขนาดนั้น
โอ้โห
โอ้โอ้
ซิกแพคโคตรเท่เลย
โอ้โอ้โห กล้ามเนื้อนี่เป็นมัดมัด
มัดไขมันนะดิ
นี่เป็นยังไงเล่า
อย่าล้มซะก่อนนะไปเต้นหน่อยพี่อ้าวอ้าว
เอา
โอ้โห ลีลาไม่แพ้กัน
สายเบาๆแต่เร้าใจเหลือเกิน
เดี๋ยวดูว่าจะเป็นลมยกไหนเดี๋ยวดู ว่าจะเป็นลมยกที่เท่าไหร่นะครับ อ้าวไม่มีใครทำไม่
เวทีด้วยเช่นเดียวกันครับ มาดูกันครับยกแรกครับพิกัด125 กิโลกรัมครับ เมื่อเช้าทั้งคู่มานี่สบายๆเลยครับไม่ต้องลดไม่ต้องวิ่งครับ
นี่แหละครับตามสไตล์เลยนะครับของ teddybear นี่เขาบอกเขานะเป็นมวยเดินเดินชนอยู่แล้วครับส่วนตี๋โฮ่งนี่ประเภทจังหวะฝีมือ นี่แหละครับมีลูกถีบไม่รีบร้อนนะครับออมแรงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าคู่นี้ชกกัน5ยกนะครับเหมือนมวยปกติทั่วไปครับเพราะว่าทั้งคู่นั้นผ่านการตรวจร่างกายมาเรียบร้อยแล้วครับ
ดูครับ teddybear ทักทายพับนอกไปเลยครับ นี่ครับแข้งขวาหน้าของตีโอ้ยหมัดขวา พลังหมัดไม่รู้ว่าหนักขนาดไหนนะน้ำหนัก125 กิโลแบบนี้ครับ แต่ก็อย่าเผลอครับอย่าปล่อยให้โดนก็แล้วกันครับ
เรียกว่าเหมือนค้อนทุบได้เลยนะครับ100 กว่ากิโลนะครับ ขยับไปเรื่อยโอ้ดูตี๋โฮ่งนี่วันนี้ดูว่ามาชกสบายเหลือเกินนะครับไม่รีบร้อน
ประเภทเก๋าเกมครับเป็นมวยฝีมือครับ จังหวะ2วางแข้งซ้ายขณะที่ teddybear ในวันนี้เขาบอกว่าเขาตั้งใจที่จะปิดเกมเร็วเลยนะครับถ้ามีโอกาสครับ โอ้ต้องบอกว่ามั่นใจมากๆครับมองไปถึงไม่ครบยกเลยทีเดียวแต่ต้องดูครับ ตี๋โฮ่งนี่ไม่ธรรมดาแล้วครับ4 ครั้งก่อนหน้านี้อย่างที่บังลีบอกว่าชนะมา3 ครั้งรวดชนะมา3 ครั้งก็แพ้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น
แพ้คือแพ้ครั้งสุดท้ายนะครับในการชกกัน4ครั้งแต่ว่าวันนั้นกับวันนี้นี่จะเกมการชกจะเป็นอย่างไรนะครับจะออกมาเหมือนเดิมหรือเปล่านี่ต้องติดตามครับ
ขยับเดินครับ มาหมูหวานหรือว่า teddybear อุ้ยทางด้านของตี๋โฮ่งครับเตะซ้ายติดเบรกไว้ก่อนครับ บอกว่าอย่ามายืนใกล้ๆนะ แข้งซ้ายเราหนักนะ teddybear นี่ยิ้มเลยครับอารมณ์ดีครับวันนี้บอกจะเอาเป็นของขวัญวันเกิดด้วยครับชัยชนะให้กับเสี่ยหมูมวยเด็ด789โอ้ยแทงขวา นี่แหละครับเป็นมวยฝีมือครับ
เอา เรียกว่านี่โดน
โอ้ยชุดนี้
หมัดก่อนมาเป็นชุดเลยครับ teddybear ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับแต่เขาบอกว่าจริงๆเขานะมวยเข่าปั้มได้รัดได้เมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องแต่วันนี้จะโอบทางด้านของตี๋โฮ่งได้หรือเปล่าครับ
ดูครับเดินเข้าหายืนใกล้ๆครับ
นี่
น่าเป็นห่วงครับมวยคู่นี้ถ้าไม่ครบยกนี่ต้องใช้พลเปกี่คนครับหาม
เรียกว่าท้ารบเลยนะครับ teddybear ขยับเข้าไปแล้วก็ยั่วด้วยครับให้ทางด้านของตี๋โฮ่งนี่ออกอาวุธแต่ตี๋โฮ่งเองก็ยังไม่รีบร้อนนะครับเพราะว่ามวยนี่ชกกัน5ยกครับ
ค่อยๆย่นค่อยๆขยับโอ้โหแข้งขวาครับเป็นมวยซ้ายที่ออกแข้งขวาได้เนียนครับทางด้านของตี๋โฮ่ง teddybear เบียดเข้าไปครับหมดยกแรกครับแหมหมัดขวาแย่เข้าไปเบิ้ล2ทีครับ
ของตี๋โฮ่งนะครับก็มีหนุ่มบางกะดีนะครับชายมินบุรีมีหน้าสิทธิ์เสยเก่งพลังวิมุตติเรียกว่ามารวมตัวกันอัดฉีดให้กับตี๋โฮ่งเลยครับ เอาละครับยกนี้เริ่มมาได้นี่ teddybear นี่เดินขยับเข้าหาตามสไตล์นะครับเพราะเขาบอกว่าเขาจะเปิดเกมเดินบุกเดินเบียดเลยทำอย่างไรก็ได้นะครับให้ทางตี๋โฮ่งนี่หมดแรงก่อน
ดูครับ ขยับเดินต่อเนื่องครับทางด้านของ teddybear ครับ การออกอาวุธอาจจะดูอึดอัด เชื่องช้าไปนิดนะครับเพราะว่าเป็นมวยเวทใหญ่ๆครับแล้วก็เป็นเวทใหญ่ธรรมชาติจริงๆครับใหญ่แบบอ้วนนะครับทุลี
มีเตะเจาะยางไปด้วยนะครับ teddybear เตะเจาะยางแล้วก็ล้วงลำตัวโอ้โหลำตัวของทั้งคู่นี้น่าตุ้ยมากเลยนะครับ <laughs> เอาละครับมีขยับหลอกด้วยดูลีลาไม่มีตกใจไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่าพยายามเบียดเอาทั้งหมัดทั้งศอก
นี่ครับ โอ้ยโอ้ยมี ทักทายแล้วครับแต่ว่าดูทางด้านของตี๋โฮ่งนี่ยังใจเย็นครับ ทรงแบบนี้นี่น่าจะรอฉายยก4แล้วครับ teddybear ไม่สนครับ ร่างกายตัวเองนี่มั่นใจว่าฟิตกว่าครับขยับจิ้มท้อง แหม โดนกล้ามท้องแล้วครับไม่รู้สึกอะไรครับทางด้านของตี๋โฮ่ง
ดูครับการกาดมวยนี่ดูว่ามวยฝีมือเลยนะครับไม่รีบร้อนคอยดักถีบเอาไว้นะครับแล้วก็แข้งซ้ายนะเขาออกสวยนะครับแต่ว่ายังประหยัดอาวุธอยู่ครับตอนนี้ตี๋โฮ่งยังไม่ออกเท่าที่ควร teddybear เองก็พยายามเตะล่างนะครับต่อยท้องตัดกำลังไปเรื่อยนี่นะครับ
ดูครับ ออกหมัดสวยครับ ขยับเดินต่อเนื่องก็ฝากแฟนเพจมวยเด็ด789นะครับมวยไทย2000ช่อง YouTube มวยเด็ด789กดไลค์กดแชร์นะครับนี่เป็นรายการสดนะครับจากเวทีมวยชาติโอ้ยนี่ครับเกี่ยวแล้วจิ้มท้องแล้วเจาะยางสับหน้าขาครับ
เรียกว่าต่อยลำตัวเน้นๆเลยนะครับ teddybear ตี๋โฮ่งจะคุมเกมมากไม่ได้นะครับต้องขยันโต้เหมือนกันเพราะว่ายืนโดนเข้าไปเยอะๆนี่ก็หมดได้นะครับเพราะว่าสภาพร่างกายเนี่ย จะไม่เหมือนตอนหนุ่มๆแล้วครับ
ขยับเดินต่อครับทางด้านของ teddybear นี่ครับโอ้โหขวา ฮุกขวาลำตัวครับนี่ครับค่อยๆตอดไปเรื่อยครับ สลับบนเอาครับแย่เอาบวกแล้วครับตี๋โฮ่งมีบวกขวาต้องระวังครับ teddybear แม่ดูลีลาครับ <laughs> ดูครับ ยั่วยวนครับเย้ายวนกวนประสาทเอาครับแม่
ปีนี้ทั้งคู่ก็อายุ30เท่ากันเลยนะครับ30ปีเท่ากัน
ก็เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแล้วครับอย่างที่บังลีบอกครับว่าเคยเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่ด้วยกันทั้งสองคนครับ
โอ้โหดู teddybear วันนี้ออกมาโชว์เลยนะครับขยับนะครับมีหมัดหน้าแย่แล้วก็จิ้มลำตัวหนักๆโอ้โหโดนขวาของตี๋โฮ่งไปเหมือนกันมาแล้วตอนนี้เล่นเป็นชุดแล้วนะครับทั้งหมัดทั้งศอก ตี๋โฮ่งก็ยังไม่รีบร้อนนะครับ
โอ้โห ออกเป็นชุดครับทางด้านของ teddybear แต่ว่าดูตี๋โฮ่งนี่เก๋าครับยังนิ่งอยู่ครับหมดยกที่สองครับไม่รู้ว่านิ่งเก๋าหรือว่าคุมแรงไหมครับ ดู teddybear เนี่ยโอ้โห
เกมการชกดำเนินมาถึงยกที่3นะครับยกนี้นี่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าทางด้านของตี๋โฮ่งน่าจะออกอาวุธมากขึ้นแล้วนะครับในช่วงพักยกนี้ทางด้านของ พี่ชายมินบุรี แล้วก็ มีหน้าติดเสยนะครับบอกว่าให้ออกอาวุธเยอะๆหน่อยครับยกนี้ขยันหน่อยครับ
ถือว่าเป็นยกสำคัญอีกยกหนึ่งครับ ต้องออกให้เห็นต้องออกให้เยอะเลยครับเพราะว่าทางด้านของ teddybear นี่เขาได้ลูกขยันลูกเดินด้วยครับ ถ้าจะถอยถ้าจะตั้งรับต้องออกให้เห็นครับนี่ครับแข้งซ้ายมาแล้วครับตี๋โฮ่ง teddybear เตะขวาพับนอกศอกขวาดูครับโอ้โหแข้งซ้ายตี๋โฮ่ง teddybear ศอกขวา ยันเข้าไปศอกขวา แข้งซ้ายมาอ้าวยกบังได้ทันครับเมื่อสักครู่
โอ้โหสามดอกนี้ออกสวยเหลือเกินครับตี๋โฮ่งออกเน้นๆเรียกว่าเลือกออกเลยเอาเลยครับตอนนี้
โอ้โห teddybear สับอย่างเดียวฟันอย่างเดียว
มาเป็นชุดแล้วครับมาเป็นชุดแล้วครับทั้งหมัดทั้งศอกโอ้โหบวกด้วย
ฟันขึ้นฟัน ฟันโอ้โหมาครับทั้งหมัดทั้งศอกโอ้แข้งซ้ายมาตี๋โฮ่งจิ้มท้องขึ้นบนสับศอกจิ้มท้องสับศอก ต่อยหมัดสับศอกสับศอกเสียบเข่าขวาโอ้ย
โอ้โหโต้คืนนี้โต้เจ็บๆเหมือนกันนะครับทางด้านของตี๋โฮ่ง
แข้งซ้ายโอ
แข้ง้ซ้ายโอ้โห
ย มันจะเด็ดหัว
ซ้าย <laughs> ตวัดผ่านหัวไปเลยครับตี๋โฮ่ง
โอ้ร้ายจริงๆครับตี๋โฮ่ง teddybear ยังไงครับเมื่อสักครู่นี้เร่งชุดใหญ่ครับ ชุดนี้ค่อยๆพอตี๋โฮ่งเตะซ้ายเอาแล้วครับแม่มีเฮเตะซ้ายจิ้มกับจิ้มขึ้นหมัดขวาครับ teddybear
เรียกว่าซ้ายนี่เน้นๆครับยกนี้อย่างที่บอกนะครับเตะซ้ายแทงซ้ายโอ้โหเอาละครับยกนี้นะครับดูว่าทางด้านของ
ดูครับ
teddybear ว่ากันว่าเป็นมวยเข่านะครับจะเดินเบียดเดินปล้ำตีได้หรือเปล่าครับเพราะว่าตี๋โฮ่งนี่คอยคุมเกมแล้วก็สาดซ้ายโต้เป็นระยะระยะครับ
ดูเกมของตี๋โฮ่งนี่ชกตามแผนชกตามเกมครับนานๆออกทีครับแต่ว่าเน้นๆครับแต่ teddybear แทงขวา teddybear นี่ไม่สนครับลุยแหลกครับออกหมัดออกศอกต่อเนื่องครับดูครับเบียดในผลักออกไป teddybear เบียดมาศอกซ้ายครับตี๋โฮ่งทำไง ตี๋โฮ่งตั้งรับครับเก็บกันบังโต้ครับ
เอาละครับไม่รีบร้อนด้วยดูทรงมวยสวยนะครับตี๋โฮ่ง นี่นะครับนี่ครับโดนจิ้มท้องไปก่อนแล้วก็ไม่ตกใจเอานี่นะครับโดนขวาโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวานี่ออกได้สวยนะครับทางด้านของตี๋โฮ่ง ดูว่าจะเป็นงานหนักของ teddybear หรือเปล่านะครับเดินก็จริงนะครับแต่ว่ายกนี้นี่ดูว่ายังทำอะไรได้ไม่ถนัดมากครับ
ก็ได้ลูกขยันลูกเดินครับขณะที่ตี๋โฮ่งนี่โอ้ยนี่ครับแทงซ้ายตี๋โฮ่งนี่ได้ลูกชัดเจนครับ นานๆออกแต่ว่ามีความชัดเจนครับ คู่ขี้สูสีมากบางคู่นี้
เอาละครับเริ่มขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับตี๋โฮ่งเอาละครับมั่นใจนะครับในพละกำลังว่าน่าจะยืนระยะได้ตอนนี้ก็เริ่มจะขยับเข้าหา
หมดยกที่3ครับ ไม่รู้จะแพนไปทางใครแต่ว่ามีเสียงกระซิบมาบอกว่า อยู่ที่ผู้กำกับว่าผู้กำกับชอบใครจะให้แพนกล้องไปที่คนนั้นอ่ะก็ต้องบอกว่าผู้กำกับนี่สเปคเดียวกับผมเลยนะ
เป็นอย่างนั้นไปได้เอาละครับเรามาดูยกที่4กันบนเวทีดีกว่าครับยกนี้ทางด้านของ teddybear พยายามเบียดเข้าหาตามสไตล์โอ้โหแต่ว่าตี๋โฮ่งนี่ซ้ายนี่สวยนะครับซ้ายนี่สกัดเอาไว้2ดอกสวยงามครับ
ก็ยังคงใช้ลูกอ่าวแล้วครับแข้งขวายกนี้มีมาครับแต่ว่าตี๋โฮ่งโต้ซ้ายคืนครับ teddybear เน้นหมัดซ้ายแย่ๆครับ ตอนเข้ามุมครับตี๋โฮ่งนี่ครับสวมหมวกกันน็อกแล้วก็วางแข้งซ้าย teddybear ยังไงครับจิ้มหมัดเข้ามาอุ้ยมีศอกขวาสวน
โอ้ยเอาละครับทางด้านของตี๋โฮ่งซ้ายนี่ยกเข้าไปนี่โดนทุกทีนะครับนี่นะครับ teddybear เตะตัดล่างไปนะครับล้มดังตึงเลยครับเวทีนี่สะเทือนเลยครับคู่นี้ เบียดเข้าไปเรื่อยเล่นลำตัวก่อนนะครับจิ้มลำตัวไปก่อน เอาละครับอย่าหมดนะครับตี๋โฮ่งเตะได้เตะไปแต่อย่าหมดนะครับนี่แหละครับจ้วงเป็นการใหญ่เลยครับตอนนี้
ดูครับ มาเป็นชุดครับ teddybear หมัดซ้ายหมัดขวาศอก ครบเลยครับตี๋โฮ่งนี่ดูครับนิ่งแล้วก็ดูครับโอ้โหนานๆออกทีแต่ว่าออกเน้นๆครับ
ออกเน้นๆเนื้อๆเลยนะครับมาแล้วครับ teddybear ขยับเข้าไป นี่โอ้โห หมดหรือไม่หมดครับเนี่ยทางด้านของตี๋โฮ่งนี่แต่ซ้ายก็ออกได้เรื่อยๆนะครับ
มีเจาะยางครับจะหมดไม่หมดใครจะแพ้ใครจะชนะก็ต้องชื่นชมทั้งสองคนครับที่ยอมเสี่ยงชีวิตครับขึ้นมาสร้างสีสันให้กับวงการมวยในวันนี้ครับ ดูครับ
เอาละ เริ่มหมดเริ่มโหยนะครับเริ่มจะเตะแกว่งไปแล้วครับตอนนี้ทางด้านของตี๋โฮ่งโอ้โหต้องดูนะครับ teddybear นี่ยังดูสดชื่นนะครับนี่นะครับบวกขวาเหมือนกันต้องพยายามเดินแล้วครับตอนนี้ตี๋โฮ่ง
ขยับเข้าไปครับตี๋โฮ่งครับเดินบ้างแล้วครับสถานการณ์ดูจะเพลี่ยงพล้ำอยู่พอสมควรนี่ครับเตะเจาะยางแล้วก็ถอยออกมาครับ โอ้ยก4มั่นใจแล้วครับดูครับสงบศึกครับ แบบนี้ดีเจเปิดเพลงดีไหมน้องเมย์ ดูสองคนเป็นเพื่อนกันแล้วครับ น้ำใจนักกีฬาครับ
น่าจะ ดูว่าหมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับตี๋โฮ่งนี่หมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับ
อ้าวซ้ายมาพยายามจะฮึดครับ
เอาละครับนี่นะครับ
teddybear ก็ยังไงครับ คือจริงๆก็ไม่อยากจะทำเลยครับแต่ว่า คือมันยังเหลือเวลาอีกยกกว่าแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ จบเกมครับนี่ครับตีลังกาเวทีแทบพังครับโอ้โห
เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับหมดแรงครับแพ้สภาพ
ทำไม่ได้ครับไม่เป็นห่วงสถานที่เลยครับ